สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะตามตาชาญไป นี่บังกังบังกังไปใช้ระบาดนี่ เดี๋ยวเราจะ
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
ฮะ
หาหน่อไม้ หาต้นก็หาหน่อไม้
โทรศัพท์ข่อยสิบ่มองแทงบ่บาดนี่สมหอนกระดอกกระเดือแท้ โอ้พายาง
โอ้ยนี่เลย
วนทางนั้นทางนี้ครับวะ ตามไปค่ะทุกคน ปลา ไปไม่ปลาลำใส่ตินท่อง ใส่หน่อไม้
ต้องยังพันได้เนาะ ใส่ในป่าลามใส่ทิ้งช่อง นี่ก็แปลงทางเฮามือ
<laughs>
ก็เจอไฟไหม้ห้องประตูคนอ้าคือบ่บอกกูแน่เหรอ
ไปค่ะ เพิ่นสิพาไปไสบ้าน โอ้ไกลเติบเลยเนาะนี่
สองร้อยเมตรที่หอดบ่คือ
โอ้
สองร้อยเมตร
นี่บ่เจ้าสิปลูกอัน
กล้องนะ
โอ้เป็นตะปลูกหญ้าแน่เปียใช่ปะ
หกอันเครือผักเนาเลย พุ่มสีเครือผักเนาตัวนี้บ่ยาก
อืม จะมาพัฒนาตรงนี้คือ นี่พัฒนาตรงแถวนี้ เราเอากอไผ่นี่ออกได้เบิดนี่ ปลูกได้หลายได้นี่ ปลูกของได้หลายได้นี่ ใส่ละ แต่สิเป็นเป็นตาบ่มีใช่ปะ เห็นไว้ละบ่ยันนี่
ฮะ
หรือมาหา
เห็นไว้แล้วเมื่อวาน
โอ้ โอ้ยคัน
เห็นไว้แล้วเด้อเมื่อวาน
ผู้มาลัก ผู้มาลักตัดหนาไปเด้ก็สิหัวขวนเมืองเนาะ
เห็นไว้แล้วเด้อ
<laughs>
พระจันทร์ก็ พระจันทร์ก็บ่มังกังมังกังมาเด้
โอ้
แหนงหน่อไม้เลย
โอ้ เอาอีกเอาอีก
แหนงหน่อไม้เลย
โอ้ ป้าสะพอเพิ่นมังกังมังกังมาเอาพี่น้อง เพีย
แหนงหน่อไม้
เพีย
มา
สมพ่อเพิ่นบอกว่าตายตายมื้อนี้ไปแกงหน่อไม้เด้อว่าซั่น นี่พี่น้อง พอดีแกง นี่ให้ให้ให้เจ้าเอาผ้าฟันเอา
หักขึ้นสูงๆหักขึ้นสูงๆมากๆนะ นี่ช่วงนี้
เออ
แหนงขึ้นนี่
พุ่นน่ะ พุ่น เบิดกันบาดนี้เสือ มันยาวโพดหักเออหักหักเอาไปเอาบ่องมัน
ไปเอาบอกมันปะ ก็ปูใส่ใส่จ้ะ
บ่ต้องใส่บ่ต้องเอากระปู ใส่เบิดไป หน่อไม้ เอา เออพอเห็นแล้วบาดนี้มองหาหน่อไม้
แม่นบ่
อืม ก็เดียวเนี่ยบ่ปะ
คนเอาหมู่บ้านนี่ก่อน
โอ้แต่แต่ เออมี
นี่ไปเบิ่งอีก
ใจก่อน โอ้ยฝุ่น ข้างนี้บ่ออกบ่
ไม่เห็นได้แล้วหมู่บ้าน
ใส่เบิ่งข้างนี้ก่อน ข้างข้างนี้มันบ่ซุ่มปานใด บ่ซุ่มคือข้างน่ะ บ่ออกข้างนี้ ก้อนนั่นเด็ดสนะพอ บ่มี เรามาเซอร์เวย์ไว้เบิดแล้ว บ่มีการเคลียร์เลยหวะ อู้นั่นเด้ทางใน แต่ว่าไผสิเข้าไปเอาได้ พุ่นน่ะ ทางในมีอยู่เด้พี่น้องสีเขียวๆ ทุกคนก็เข้าไปเอาบ่ได้หรอกมันหนาม ตาชาญตามล่าหาหน่อไม้
อือฮึ เงาไว้
โอ้ทางตัวนั้นก็ได้พอทางใน
เงาไว้ขนาดนี้
น่ะน่ะฮะโซ่ความ มันละเหลืองเลย
แล้วเขาจะเอาแล้ว
นี่พี่น้อง ตุปุติปิอยู่ มาค่อยถือ
พอพอละ
น่ะแต่ไหนน่ะน่ะโน่นนั้นน่ะ
บ่
ต้องเอาไปเอาข้างนั้น ไปไปเอาข้างนั้น
เมื่อวานเอาเท่านี้นะเมื่อวาน แม่แกงก็ยังแซ่บถึงดอกเมื่อวานนี่นะ ที่เลือดเท่าบ่นะ
น่ะ เออ เจ้าตัวน้อยก็คอยอยู่ เห็นมั้ย หรือเจ้าหักเราบ่
ขอมาซื่อๆนี่บ่ทันได้เห็นหน่อไม้เลย
เออนั่นละตัวตัวใกล้สิมือละ
หืม
เขียวๆน่ะนะ ตัวหนาน่ะ
ใส่ข้างใด
นั่นเด้นั่นน่ะน่ะน่ะเพราะ
เอาไหมสิ
นี่นี่น่ะ เห็นบ่ น่ะ <coughs> น่ะ น่ะ
โอ้เห็นละ ป่านมาเห็นเนาะ โอ้ยทำไมงูก็มันโตด แมงงูมันตีงาสีตามันโตดเลยล่ะ
<laughs> เออ โอ้ยจำนี่ พ่อแกงบักหลายหนึ่ง
เก่งกินบ่เบิดเลยนะ
พ่อแกงแกงกินบ่เบิดอ่ะ
<coughs> ใส่เห็ดน้ำ
อืม
ไปฮะ
ข้างในเลยไป
ขึ้นไป
แกง
ขึ้นไปแกง แต่ปูน้อยไว้เอาไว้มือไม้
เออ ขณะเอาขึ้นเมื่อมันสิตาย
เอาตัวนี้มันก็ตาย
สายสายสายโซ่เนี่ยให้ดูหน้าปกกัน พูด
ส่วนหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
พูด เว้ยนี่ค่ะ ผลงานตาชาญค่ะสำหรับวันนี้ ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ